ทำไมมาติดตามผมเนี่ยอะไรเนี่ย
เล่นตาเดียว สูคือเล่นหลายตาแท้ เดี๋ยวกูสิขึ้นเด้
เนี่ยกินอิ่มยังพ่อไปก่อนนะ พ่อไปแล้ว พ่อเข้าเกมไปแล้ว
บอสอยากเล่น Call of Duty
เออเดี๋ยวพ่อเล่นตานี้เสร็จก่อน
เล่นตาสูไปอยู่ข้างนอกทั้งสองคนเลย
เอาละครับตอนนี้เราอยู่ด่านทะเลทรายนะครับ ใช่เปล่าเนี่ย ด่านทะเลทรายเปล่าเนี่ย เบอร์สี่ไม่ไม่ติดตามอ่ะ ติดตามแม่งเบอร์สี่เลย อ้าว ชิบหายละ เออกูติดตามมึงก็เนี่ยเบอร์สี่ นี่ตอนมืดนี่หว่า โดดสักทีสิครับ กระโดดสักทีสิครับ
Excellent work.
กระโดดสักทีสิครับ อะไร เอ็กซ์พอร์ต อะไร เปิดไมค์คุยกันดิ
Excellent work.
<laughs> เปิดไมค์คุยกันดิครับ
Call of Duty
Excellent work.
เฮ้ย บอกว่าเปิดไมค์คุยกันดิครับ คุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ย อ่ะจูเนียร์เอาไปฟัง เอาไปฟังข้างหนึ่ง
Excellent work.
เยอะ
<laughs> เขาไม่เปิดไมค์เนี่ยเขาไม่เปิดไมค์คุยเนี่ย
Help!
เฮ้ย
อาจจะ
จะมาเฮลอะไรเนี่ย stream อยู่นะเนี่ย stream นะเนี่ย stream สดนะเนี่ย
ตัว อะไร
I'm out. Need ammo.
ดีนาโม
ดีนะโม
ติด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 
เฮ้ย
พอได้ยินของเนี่ยบ่ ได้ยินของเนี่ยบ่
บ่ได้ยิน
ได้ยินไป
บ่มันอยู่ตอนมืดด้วยนี่ นี่ไม่มีอะไรเอากระทะไปเคาะมันก็ได้วะ
ท้าเคาะหัว มอง
นี่ มีอะไรเก็บเอาหมด เฮ้ยเฮ้ย
Help!
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวันนี้ ยังไม่ได้ปืนเลย
หืมหืม หืม
ยังไม่ได้ปืนเลยยังไม่ได้ปืนเลยเนี่ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ผมว่าก็เอาฟังเหมือนเดิมดีกว่า
เออมาให้พ่อเหมือนเดิม
เอามาของผมมา
อะไร
ของผมมา
ไม่เอา
เอามีสองข้าง เอาตรงนี้นี่เหรอ
โอ้ยยิงกันสนั่นเลยฝั่งนู้นอะ เรายังไม่ได้ปืนเลย
Excellent work.
เฮ้ยพ่อ
อืม
เฮ้ยพ่อเนี่ยเจอซีจีจี
ไหน
เนี่ย
เออเจอก็เจอ
I'm out. Need ammo.
ซีจีจี
ไหนปืนไม่เห็นมีเลยเฮ้ยเฮ้ย
ซีจี
เฮ้ยเฮ้ย
จี แปด
ใจเย็นใจเย็นลูกพี่
เก้าห้า เฮ้ยพ่อซีจีจีแปดเก้าห้า
ใจเย็นใจเย็นลูกพี่ใจเย็นขอปืนก่อน บ้านหลังนี้มีปืนเปล่า ฮะ
เบิดแล้ว
โห
เบิดแล้ว
ไม่เอาอะไรจงไว้ให้กันเลยอ่ะ
จงไว้แต่กล้อง
อะไร จงไว้แต่กล้องเนี่ย ไหนวะ ไหนอะ เบอร์หนึ่งไม่รอเลยวะ ขอปืนหน่อย เดี๋ยวทุบหัวเลยเนี่ย
ทุบหัวเลย
โอ้
เอาพอประเดี๋ยวเบอร์หนึ่ง
โอ้โห ปืนปืนเอาให้ไม่มีลูกกระสุนอ่ะคิดดู ตัวกระทะทุบหัวเลยกระทะเดี๋ยวจูเนียร์ มึง กระทะทุบหัวเลยเนี่ย ปิง บอกขอลูกกระสุนหน่อย อะไรของเขาวันนี้
เธออะให้สองอันเลย สอง
อืมใส่สองอันบ่ได้เบิ้ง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  เฮ้ยเอาลูกกระสุนมาให้หน่อยดิ อี ลูกกระสุนลูกกระสุน อีได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเค
หมวกก็แตก
หมวกแตก หมวกแตกหมวกแตก นี่เราได้
ออกจาก เกมไหม
Fall back to safe zone.
เราได้ เอสิบหก แล้วเราได้ เอสิบหก
ฆ่าตัวตายไหม
แล้ว เราได้ เอ สิบหก แล้ว
ฆ่าตัวตาย
ดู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 พ่อเล่นนะ
ฆ่าตัวตาย
อย่ามากวนอย่ามากวน
ฆ่าตัวตาย เมียนี่แหละว่าวิ
โอ้ทำไมมันมืดจังวะมืดตึ๊บเลยอะ ไปหาเบอร์สี่ด้วยก่อน เฮ้ยอย่ามากวนพ่อ นี่ โอเค เฮ้ย
ตาย ตายแน่นอน
มันมืดว่ะ มองไม่ค่อยเห็น
ตายแน่นอน ตายแน่นอน
เฮ้ย
Help!
มันมืดว่ะ มองไม่ค่อยเห็นว่ะ
อืม ไม่อยากใส่ไม่ใส่ ใส่ไปแล้ว
ขึ้นไปทำไมครับ บนหลังคาครับ แล้วเราจะไปขึ้นเอายังไงวะ โหด โหดเกินเบอร์สี่อ่ะ
หมดอะไรครับ
โหดเกิน โอ้ได้เสื้อเกราะแล้วเว้ย คูณสามคูณสี่ก็มาครับ คูณสามคูณสี่ก็มาครับ อุ้ย ลูกเกี้ยง ลูกเกี้ยง เฮ้ย อะไร มองไม่ค่อยเห็นว่ะตอนคืน ก็บอกว่ามองไม่ค่อยเห็น ก็บอกว่ามองไม่ค่อยเห็น
ซอมบี้หรือเปล่า
บอทหรือเปล่า ยิงเอายิงเอาเนี่ย
ไม่ใช่บอท
เฮ้ย อะไรวะ บอกเพื่อนๆดิ บอกเพื่อนๆดิ จูเนียร์บอกเพื่อนๆดิ
เพื่อนเพื่อน
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องจูเนียร์ด้วยนะครับ
เฮ้ยน้องจูเนียร์ยังไง
บ๊ายบาย พ่อโจ๊กเจอกัน
<laughs>
อย่าลืมกดติดตามให้ช่องพ่อโจ๊กด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe จูเนียร์ด้วยนะครับกับพ่อโจ๊กสำหรับคลิปนี้ถ้าใครอยากดูคลิปใหม่ๆก็ดูได้ช่องจูเนียร์ channel แล้วก็
Marked a location. I got supplies.
พ่ออาจารย์โจ๊กนะครับบ๊ายบาย
ผู้ใหญ่จันโจ๊ก
I got supplies.
พ่ออาจารย์โจ๊กไปนะ
ผู้จัดการ ผู้จัดการ
ผู้จัดการอะไร
ผู้จัดการโจ๊ก เว้ย พ่อใหญ่จานโจ๊กมันเลยแม่
ไอ้
เงือด
จัดการ
Excellent work.
ไหลเออ
จัดการจัดการดิจัดการเลย
พูดใหม่ดิ
จัดการ ผู้จัดการโจ๊ก
ช่อง อ่า ช่องผู้จัดการโจ๊ก
ผู้จัดการโจ๊ก
ไม่ใช่ ไม่ใช่พ่อใหญ่โจ๊ก
ผู้จัดการโจ๊กเหรอ
โอเค
ผู้จัดการโจ๊ก
อ่าช่อง
ผู้จัดการโจ๊ก
อืม พูดดีๆ
ผู้จัดการอมสิน
เฮ้ย
ผู้จัดการออมสิน
หาแม่ง
ผู้จัดการ ตัวหนึ่ง
เฮ้ย เลสโซน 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 โอ้โห
แม่
ฝ่าวิกฤตครับ
ที่นอนเนี่ยมันพัง
ฝ่าวิกฤตครับ ฝ่าวิกฤต ใครมีลูกกระสุนเขียวผมขอหน่อยครับ
Excellent work.
ใครมีลูกกระสุนเขียวผมขอหน่อยครับ
Head toward this point.
ช่องอะไรนะจูเนียร์
จูเนียร์ channel แล้วก็พยาจารย์โจ๊ก
<laughs>
อย่าไปป่นให้นางนอนนำบักนั่นก็บ่ให้นอนนำ
จ้าเอ๋ ถามไปนอนเดี๋ยวที่นั่นเนี่ยเละ
อืม
เดี๋ยวที่นอนเนี่ยเละ
ช่องอะไรนะ
จูเนียร์ channel แล้วก็พยาจารย์โจ๊ก
<laughs>
ผู้จัดการโจ๊ก
ผู้จัดการ ผู้จัดการ
ยัง
พูดใหม่ดิ พูดใหม่ดิ ผู้จัดการ
ยังงั้น ยังงั้นว่าต้องเล่น
เฮ้ย มันลูกกระสุนพ่อจะหมดแล้ว พ่อเก็บลูกกระสุนก่อน
พอเร็วๆผมอยากเล่นแล้ว
เออ รอก่อน รอก่อน ใครวิ่งมาวะ แถวๆนี้แหละ ผมเห็นรอยตีน ผมเห็นรอยตีน โอ้โห ซัดสนั่นนะ บอท เสียงมันเข้าเด้นี่ โอ้ ลูกกระสุน เอ เค อย่างเยอะ
เออ
เบอร์สามโดนยิงแล้ว
พี่พ่อ เขามาปองสุกบุงซ้ำมีเจอ
ครับ คนเยอะเลยอ่ะ
เนี่ย
สถานีตำรวจ
แม่นครับ
แม่นบ่ครับ ในสถานีตำรวจบ่
แม่น แม่นครับเนี่ยล่ะสถานีตำรวจที่มาบ่อยๆอ่ะ เขาว่าได้เบิ่งคลิปที่จีจีเขามากันน่ะ
บ่
มีมันในขึ้นมานำก็ ไปหาตำรวจ ในหัน
โอ้ของอย่างเยอะอะ
ไป เข้าไปในหัน
ของอย่างเยอะอะจูเนียร์
ข้างใน เอา เอาไปแล้ว
จูเนียร์ของอย่างเยอะ
ไปติดตามโจ๊กนะครับตัวไหน channel
ของอย่างเยอะอะจูเนียร์
จึง หนัก ขอเด้งจริงอะไรนะ
ไปขี่รถเล่นดีกว่า
พ่อ
อืม
คือบ่ไปหมองโรงงานเก่าอ่ะ
ไปมาแล้ว
ข้างในไหม เห็นซอมบี้บ่
อ๋อ เบอร์หนึ่งเขาจะไปไหนกับเขาเนี่ย
อันนี้เข้าไป นี่เข้าไป
อืม
นี่เข้าไป
เข้าพอนั่นแหละ
ขอนั่งเลย
เบิ่ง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 พ่อเล่นอยู่นี่ไหม
ขอนั่งเลย
เบิ่งพ่อเล่นอยู่นี่ไหม ลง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  เฮ้ย มันรบกวนสมาธิ
เขาเดินจะ เกิดมาทีมาที นี่นี่ตรงนี้วันนี้วันนี้วันนี้
ใส่ หึผู้ใดบีบแตร
นี่นี่ นี่นี่ นั่น
ปืนลั่นอีกแก
พ่อพ่อพ่อ
อีอย่ามากวนพ่อดิ
เดี๋ยวฉันไม่คิด
เฮ้ยใครยิงกันวะเนี่ย
หลอกไหม
ศพเกลื่อนเลย
สุดเรียนเลยอ่ะ อืม
ศพเกลื่อนเลย
พอครับเดี๋ยวไปนั่งนอนนี่ก็บ่เป็นอย่างนี้นะ
ครับ ครับ
นอน ที่อาจารย์ซื้อ
อืม
ที่อาจารย์
โหยิงกันสนั่นแล้วฝั่งนู้น
พอเบิ้ง ขาเนี่ยไม่ต้องใส่ได้ได้เบิ้ง ต้องตัวไป
โอ้ฝั่งนู้นเอาอยู่เอาอยู่ฝั่งนู้น ใจเย็นครับลูกพี่ใจเย็นครับ ไปเลยครับ ใครยิงวะเมื่อกี้
Excellent work.
เฮ้ยเปิดไมค์คุยก็ได้ เฮ้ย
โอ้ยตกใจ
อะไรของเขาวะเนี่ย โอ้ตกใจหมดเลย โยนระเบิดใส่เบอร์หนึ่งดีกว่าวะ
ฟ้าเนี่ย
นี่ไง <laughs> เบอร์สามออกจากเกมไปแล้วหรือเปล่า เฮ้ย โห
พ่อพ่อเป็นนักแข่งมาเล่นของให้กูอยากไหม แม่นบ่
ครับ อะไรของเขาวะเนี่ย
อะไรของเขาอะไรครับใครครับ
ไม่รู้เขาขับรถไปไหนของเขาไม่รู้
Enemies ahead! Enemies ahead!
นัดเดียวจอด นัดเดียวจอดเจ๋งเป้ง
โอ้ย
ข้างบนนี้มันวิวสวยจริงๆ
น่าในเชื่อสบายสบาย
อืม
เอียงพอ เป็น งงเอียงครับ
ไม่เรียกเลย
Let's go.
แจ๋ว
I need a helmet.
Someone has been here.
อืมอยู่ตรงไหนวะ โอ้ ใครยิงวะ ชนะ โอ้โห ปิดฉาก แน่นอนอ่ะ แน่นอนอ่ะ ยูฮูโอเค จัดไปที่หนึ่ง จูเนียร์มาบอกให้พ่อนะ จบคลิปแล้วนี่ จบคลิปแล้วนี่ ได้ที่หนึ่งนี่
อย่าลืมไลค์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องจูเนียร์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ถ้าใครอยากดูคลิปใหม่ๆ ก็ไปดูได้ช่องจูเนียร์ channel ทีวีนะครับ แล้วก็พระอาจารย์ด้วยนะครับ
<laughs> โอเค ไปดีกว่า